นั่นล่ะคนบ่จริง เฮ็ดให้มันจริงโลด คันไปผู้อยู่ทางหลัง อยากตายก็ตายโลด อยากยังก็ยังโลด ว่าซั่น ไปจั่งใดมันจั่งไปได้ จะไปห่วงหน้าห่วงหลังไปบ่ได้ แล้วก็ปู่ทอนบวชปีเดียวกับผม เพิ่นอยู่อำเภอนาแก ที่แรกไปฟังเทศน์เพิ่นอาจารย์สวนอยู่วัดดอยธรรมเจดีย์ เลยมาไปฟังเทศน์กลับมาไปเลี้ยงงัว นำก้นงัว ทั้งฝนตกรินมาถึงงัว 50 60 พุ้น นำก้นงัว พิจารณาไปมา งัวมันบ่อยากได้คน มีแต่คนอยากได้งัว ว่าซั่น แล้วไปทุกข์เป็นยากหยังเนาะ เป็นบาปเป็นกรรมหยังเนาะ กูนี่ คิดไปไปมา เกิดสลดสังเวชขึ้นมา ไห้นำก้นงัวซั่นเด้ มาแล้วก็ มาบ้านบ่สำบาย เลยมาบอกกับแม่เฒ่าเพิ่น ข้อยบ่สบายเด้เฒ่า ว่าซั่น เป็นจั่งใด ข้อยสิหนีเด้ เจ้าสิหนีไปไส ว่าซั่น <coughs> หนีไปบวชไปปฏิบัติพุ้นแล้ว ว่าซั่น ง่อย แม่ออกเทศน์ให้คำเดียวเท่านั้นน่ะ ไปจั่งใด ข้อยสิมาปากันถิ่มกลางป่องท้องลำจั่งใดเย็นนี้ ว่าซั่น คันสิไปอีหลีก็ให้ข้อยตายซะก่อน หายวับเลย มิดแอนแซนเลย มานี่ก็มันบ่ขึ้นมาอีก ก็เลยไปฟังเทศน์เพิ่นอีก ไปเทศน์ไปเลี้ยงงัว คือก็ขึ้นมาอีก บาดนี้บ่บอกเลยบาดนี้ ขึ้นคือเก่า ขึ้นมาแล้วก็ไป กลับมาบ้าน ว่าบ่สำบายคือเก่าน่ะ มื้อนี้ไปเฮ็ดอาหารกิน กินข้าวแต่เว็น นอนแต่เว็นน่ะ มื้อเมื่อยหลายมื้อนี้ ว่าซั่นเด้ มาให้แม่เฒ่า <coughs> แม่เฒ่าก็จัดการเฮ็ดแล้ว แล้วพอกินข้าวแล้ว เข้าที่ไปนอน พอนอน พอฟังเสียงหันใจว่าหลับสนิท ค้นหาเงินว่าซั่น สมัยแต่ พ.ศ. 94 ได้ปัจจัยไป 300 บาท ลักหนีเลย บ่บอก ลูกชายขี่รถหา โอ้ย จักไป บ่ลองฮอดกรุงเทพฯ บ่เห็น บ่ไปไกลเด้ ไปอยู่นี่ ไปอยู่ขอนแก่น ไปบวชอยู่แถวขอนแก่น บ่บอก ไปแล้วมานี่ ไปภาวนา ไปปฏิบัติอยู่ ว่าสิบ่ส่งข่าวเลยเด้ นะ บ่ส่งข่าวเลย ได้ 6 ปี ว่าสิกลับไปบ้าน บัดนี้ คันสิกลับไปบ้านน่ะ เที่ยเขาเทศน์ว่าจั่งซี้เด้ เขาว่าจั่งซี้เด้ มันสิบ่ไปนำเขาบ่ ไล่หาเดินเจ้าก็คุยกันก็เว้ากัน เอาไปว่าไล่